อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้พาไปที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติคลอง 9 เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับ เขามีงานรวมน้ำใจเพื่อกลุ่มสตรีและรังสรรค์สิ่งดีๆมอบให้เยาวชนสู่อนาคต เพื่อหารายได้ส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนและสตรีนะครับ งานนี้จัดโดยฝ่ายกิจการเยาวชนและสตรีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งมีคุณสมชายหวังสวัสดิ์เป็นประธาน งานจัดไปเมื่อ 13 พฤศจิกายน 2565 นะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับมีบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์ประธานคณะกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัดสมุทรปราการ ประธานจัดงานคุณกาญจนาฉาบสุวรรณเป็นอดีตผู้อำนวยการเขตคลองสามวาเป็นสตรีที่ ถือว่าเก่งมากๆนะครับส่วนประธานในพิธี คุณนวลน้อยผลทวีเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาเป็นอดีต ประธานแผนกคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศของศาลฎีกาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ต้องบอกว่า มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่เป็นกลุ่มสตรีอันดามันมาจากภูเก็ตพังงากระบี่กันจำนวนมากเลยทีเดียว นี่คุณชาติจินดาพล นี่ทีมของภาพยนตร์หนังแขกนะนี่ฝ่ายจัดงานนี่ฝ่ายต้อนรับนะครับนี่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะประธานฝ่ายกิจการเยาวชนและสตรี ดร.วินัย ดารันนะผอ.ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นี่เป็นผู้สนับสนุนนะครับม.เกลิกบรรดากลุ่มสตรีต่างๆก็นำ ผลิตภัณฑ์มาร่วมจำหน่ายนี่น้ำผึ้งป่าสุวรรณ อาหารทะเลจากภาคใต้นะครับ คอเวน้ำหอมจากอียิปต์ งานจัดในรูปแบบโต๊ะจีนนะครับ200 โต๊ะ มีคน จองเข้ามาเต็มทั้ง200 โต๊ะนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มากเต็มห้องประชุมของศูนย์บริหารกิจการอิสลามเลยทีเดียวนี่คุณกุ๊ก นาตยา แดงบุกหงาอดีตดาราดังนะครับก็มาด้วยนะ นี่กลุ่มสตรี จากจังหวัดต่างๆนะครับ ในกลุ่มสตรีอันดามัน รวมกลุ่มกันคึกคักทีเดียวนะครับ นี่โต๊ะ VIP นะฮะ
ผู้มีรักความงาม รักความเมตตา รวมน้ำใจให้กลุ่มสตรีและรังสรรค์สิ่งดีๆมอบให้เยาวชนสู่อนาคต วันนี้
นี่อันนี้ทีมภาพยนตร์ของแขกนะครับมากันเกือบครบทีเดียว
ท่านจะได้นำเสนอสิ่งที่ดีๆ
เริ่มรับประทานอาหารนะครับกิจกรรมบนเวที
เพื่อเกิดประโยชน์ต่อ การทำหน้าที่
ก็เริ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
ประธานฝ่าย
ไปดูบรรยากาศกันครับ
น้ำใจที่ท่านได้มาเป็นกำลังใจให้กับท่านสมชายหงสวัสดิ์ในวันนี้
ดูแลพี่น้อง ทั่วประเทศที่เราจะมีความสามารถที่จะทำงานสานกันต่อ เพื่อที่จะให้พวกเรา ได้มีการช่วยเหลือกัน และให้ฝ่ายเยาวชนและสตรี ได้มีโอกาสเข้าไปดูแลเพื่อต่อยอดให้กับพี่น้องของเราไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเยาวชนและกลุ่มสตรีก็ตาม ในประเทศไทยที่ยังรอคอยเราอยู่หลังจาก ที่เราจะเสร็จงานวันนี้แล้วเราจะมีการประชุม จะหารือกันและโดยเฉพาะ พี่น้อง ภาคใต้ที่เราจะต้อง นำร่องก่อนวันนี้ก็จะขอขอบคุณ พี่น้องอันดามันสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพี่น้องภาคใต้ ทั้งหมด พี่น้องภาคอีสานพี่น้องภาคเหนือ แต่วันนี้พี่น้องภาคกลางจำนวน 25 จังหวัด เราก็ได้ทำหน้าที่เป็น เจ้าภาพต้อนรับกับพี่น้อง ทุกๆคนที่มาอยู่ในบริเวณงานแห่งนี้ นำรายได้ที่พวกเราได้มาทำบุญกันในวันนี้เพื่อไปดูแลพี่น้องทั้งประเทศ
อิสลามตามแนวทางของท่านนบีนั้น ได้กำหนดว่า สังคมเล็กๆที่เริ่มด้วยเยาวชนและสตรี เป็นครอบครัวที่เป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการที่จะพัฒนาบริหารบ้านเมือง บริหารสังคมใหญ่ให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ของทุกคนไป จึงอยากให้มีกิจกรรมที่จะทำยังไงให้สตรีในภูมิภาคต่างๆได้มีกิจกรรมร่วมกันได้มีการสันทนาการการฝึกอาชีพ ได้เลี้ยงดูได้ดูแลผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะคะงานในวันนี้พวกเราเลยเป็นการรวม กิจกรรมจากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆภาคส่วน มีผู้แทนจากจังหวัดต่างๆเข้ามาร่วม รังสรรค์กิจกรรมดีๆในวันนี้ ที่ได้โปรดเสียสละกำลังทรัพย์ กำลังใจกำลังแรงงานพวกน้องๆที่เป็นคณะกรรมการทุกคนนะคะดิฉันในฐานะประธานจัดงานก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้
She's the former chief of Klong Sam Wa District, Madam Kanchana Chapsuwan, and chair to organizing committee of the United Function for Women and Youth Towards the Future. In such a great cooperation from various networks of women, network of men, and also network of youth workers.
首先，我要先感谢苏巴哈努沃达拉上帝，谢谢你让我能有机会当今天活动的主席。我将代表这次活动的社会组织了为女性最善会，创造美好的生活，让青年人走向未来。简单总结一下此次活动的背景目标。今天的活动根据伊斯兰教法。
ฝ่ายกิจการสตรีและเยาวชน ของคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย มีวิสัยทัศน์กว้างไกล โดยให้เยาวชนและสตรีเข้มแข็ง ครอบครัวและสังคมก็จะได้เข้มแข็งอีกด้วย ซึ่งเป็นที่ทราบกันแล้วว่า ในปัจจุบันสังคมเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สังคมมุสลิมไทยในวันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเปลี่ยนแปลงสังคม เพื่อช่วยให้สังคมนั้นมีความเข้มแข็ง เราจึงต้องหันมาพัฒนาและสร้างคนให้มีคุณภาพมากขึ้น โดยการส่งเสริมให้เยาวชนได้เติบโต และปลูกฝังให้เป็นคนดี มีคุณธรรมและจริยธรรมควบคู่กัน ซึ่งเยาวชนจะได้เป็นกำลังสำคัญหลักของสังคมและประเทศชาติต่อไป
ยังอยู่กันที่บรรยากาศบนเวทีนะครับ เป็นช่วงของการมอบของที่ระลึกให้กับ บรรดากลุ่มผู้สนับสนุนการจัดงาน ก็มีคนให้การสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ จำนวนมากทีเดียวนะครับ หวังที่จะให้การช่วยเหลือ บรรดาเยาวชนทั่วประเทศนะที่ขาดโอกาส ยากจนขาดแคลน รวมถึงบรรดาสตรีทั้งหลาย ที่ต้องการประกอบอาชีพที่มีความยากลำบากก็จะไปส่งเสริมไปสนับสนุนกันในอนาคตนะครับ นี่เป็นทีมงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย กับบรรดาผู้จัดงานนะครับ สตรีทั้งหลายนี่นะถือว่าเป็นบทบาทสำคัญ ในการจัดงานในวันนี้
แจ้งนะคะ ค่ะก่อนที่จะถึงลำดับสุดท้ายนะคะ ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
นี่ทีมฝ่ายต้อนรับนะครับแต่งกายกันสวยงามทีเดียว นะครับนี่คุณทับทิมอัญญรีน ดารานำในเรื่อง ของแขกนะฮะหนังของแขก ซึ่งตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วอยู่ระหว่างการ ตัดต่อนะครับนี่ทีมงานทั้งผู้จัดทั้งผู้กำกับ แล้วก็ดารานะครับ บนเวทีก็ยังมีการมอบของที่ระลึกกัน ต่อนะครับ ในกลุ่มสตรีอันดามัน ครับและงานก็จบลงแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์